สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้มาพบกับผมอีกแล้วนายมิวกับที่นี่ปลาสวยนะจ๊ะกิ้วกิ้วและ Perfect Koi Farm สถานที่สร้างความสุขสร้างความบันเทิงสำหรับคนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟอย่างจริงจังและจริงใจ ฟาร์มของเราอยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า 78 นะครับทุกคนเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกานะครับปิดให้บริการวันจันทร์เดียวนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับการ LIVE YouTube ที่นี่ YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm นะครับใครที่ เพิ่งเข้ามาเพิ่งรับชมเพิ่งพบเห็นฝากกด Subscribe ด้วยนะครับนะฮะทุกคนฝากขออนุญาตกด Subscribe ติดตามผมทางช่องทางนี้นะครับ YouTube Channel ช่อง Perfect Koi Farm และฝากกดติดตามนะครับสำหรับคนรักปลาทองที่เพจ Facebook นะครับไลฟ์ขายปลาทองนะครับส่วนคนที่รักปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นฝากกดติดตามด้วยที่เพจ Facebook Perfect Koi นะครับทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรมากมายมีปลาสวยๆมานำเสนอทุกท่านให้ทุกท่านได้รับชมผ่านช่องทางออนไลน์ของ YouTube เผื่อว่านาทีนี้ใครว่างนะครับอยากไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจและไม่รู้จะไปไหนไม่อยากออก นอกเมืองกรุงวันนี้แวะมาที่นี่มาชมปลาสวยๆมาชมปลาทองสวยๆพร้อมทั้งบริการดีๆกับที่นี่ Perfect Koi Farm และปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆและที่สำคัญครับทุกคนนาทีนี้ใครที่อยู่ต่างจังหวัดแต่อยากได้อารมณ์มาเลือกซื้อปลานะครับไม่ต้องบินมา ไม่ต้องนั่งรถมา เวลานี้แค่ทัก inbox มาสแกน QR code นะฮะสแกน QR code นี่ สแกน QR code นี่ เนี่ยฮะสแกน QR code สแกน QR code มาตามนี้สแกน QR code มาตามนี้ สแกน QR code มาตามนี้เลยนะครับและหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้พบเจอกับปลาสวยๆแน่นอนเพราะแอดมินจะส่งรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาให้ทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ครับทุกคนผมขออนุญาตนำเสนอปลาสวยๆขออนุญาตถ่ายเบื้องหน้าให้ทุกท่านรับชมนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ สิงห์ดำตามิดครับ สิงห์ดำตามิด ไม่ใช่ครับอีกอันหนึ่งครับไม่ใช่อันนั้นครับอันนั้นเดี๋ยวลบด้วยนะครับ นี่ สิงห์ดำตามิดนะครับทุกคนสิงห์ดำตามิดชุดนี้ size body 3 นิ้วครับสิงห์ดำตามิด size body 3 นิ้วครับ สวยๆอย่างนี้ฮะ สวยๆอย่างนี้มีราคาสุดพิเศษใครชื่นชอบก็ inbox นะครับทักไลน์เข้ามาได้เลยนี่ไซส์ใหญ่ครับทุกคน ชุดนี้เป็นไซส์ใหญ่ ชุดนี้เป็นไซส์ใหญ่ นะฮะ นี่ฮอลันดาน่ารักน่าเลี้ยง อ้วนๆกลมๆอย่างนี้ฮอลันดาอ้วนๆกลมๆอย่างนี้มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย นี่อีกส่วนหนึ่งอาปาเช่น่ารักน่าเลี้ยงอย่างนี้ทุกคนชื่นชอบถูกใจแคปหน้าจอ inbox มานะ ชื่นชอบถูกใจทักหน้าจอ inbox มา นี่มีอีกนี่สวยมากอาปาเช่ อาปาเช่นะครับอาปาเช่ นี่ฮอแพนด้าฮอแพนด้าฮอแพนด้านะครับสวยมากสวยมากนี่สิงห์ ชุดนี้มีราคาโปรโมชั่นยังไงพี่ต่าย มีราคาโปรโมชั่นถูกใจแคปหน้าจอ inbox มานะ ถูกใจ ตัวไหนสวยๆอย่างนี้หน้าวุ้นเด้งๆอย่างนี้ นี่ ชุดนี้จัดไปซื้อ1แถม1ครับชุดนี้ซื้อ1แถม1ครับ ซื้อ1แถม1นะชุดนี้นะ ชุดนี้ฮะ199ฮะ199ชุดนี้199 บาทนะครับสวยๆใหญ่ๆมีอีกเยอะนี่ ลูกหอยักษ์ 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 สวยๆ big big เบิ่มเบิ่ม สวยๆถูกใจตัวไหนแคปหน้าจอ inbox มาสิงห์ดำตาเม็ดนี่ สิงห์ดำตาเม็ดสวยมาก นะฮะสิงห์ดำตาเม็ดไซส์ใหญ่เขาบอกว่าสิงห์ดำตาเม็ดไซส์ใหญ่ไม่ต้องหาไม่มีปลาหรอก นะฮะปลาสวยนี่ไม่ต้องหาเลยนะทีนี้ใครอยากได้สิงห์ดำตาเม็ดผมบอกเลยมาที่ปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆและ Perfect Koi Farm ได้เลยนะครับทุกคน นี่ สิงห์ น่ารักน่าเลี้ยง สิงห์น่ารักน่าเลี้ยงอย่างนี้โอ้โหสวยมากๆสีสดมากๆวุ้นเด้งมากๆโครงสร้างสวยมากๆครับทุกคนโครงสร้างสวยมากๆนะฮะและนาทีนี้ไม่พอ จับโชว์ดีกว่า จับโชว์ด้านหลังนี่มีอะไรสวยๆเด็ดๆขออนุญาตนำเสนอด้านหลังจับโชว์ให้ทุกท่านรับชมกันเป็นตัวเป็นตัวดีกว่านะฮะขออนุญาตสลับกล้องนิดนึงนะครับ การ LIVE ฮะทุกอย่าง real time นะครับ ขออนุญาต set up กล้องนิดนึงนะ ขออนุญาต set up กล้องนิดนึงนะครับ โอเค ขออนุญาต set up กล้องสักครู่นะครับอ้าว มาชมตัวปลาสวยๆอย่างนี้ฮะ big body สวยๆอย่างนี้ทุกคน สิงห์ size body 5 นิ้วครับ size body 5 นิ้วทุกคน แสงไฟขาวเกินไปอ่ะ ตัวปลาตัวจริงเด็ดมาก สีเด็ดมากเจอไฟสีขาวนะ ผมไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ อันนี้คือความสวยของตัวปลาตัวจริงๆเลยนะ นี่ฮะ โครงสร้างสวยๆ วุ้นเด้งๆ วุ้นเด้งๆ เขี้ยวเด้งๆ อย่างเงี้ยทุกคน นะครับ เขี้ยวเด้งๆ อย่างเงี้ยดูสิ วุ้นแน่นๆ อย่างเงี้ยฮะ ดูสิ สวยมาก สวยมาก สวัสดีคุณพานุวัฒน์ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวยมากๆ สวยมากๆ ดูสิ น่ารักไหม อ้วนกลมปุ๊กลุกกันเลยทีเดียว นะฮะ Big Body Jumbo Giant Lion Head ดูสิ body สวยๆ เด็ดๆ อย่างนี้ทุกคน สวยมากนะครับ ปลาสิงไซส์ใหญ่นะครับ เป็นปลาที่หาสวยยากมากและนาทีนี้ Perfect Koi Farm และปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆนะครับ ผมจัดโปรโมชั่นลดถล่มทลายเลยนะ ถูกใจตัวไหนแคปหน้าจอ inbox มันนะ ถูกใจตัวไหนแคปหน้าจอ inbox มันเล่นเลยนะ หน้าเขี้ยวเด้งๆวุ้นเด้งๆ อย่างเงี้ยทุกคน อย่างเงี้ยฮะ สวยมากนะครับ สวยมาก วุ้นแน่นๆ อย่างเงี้ยทุกคนดูสิ โอ้โห น่ารักน่าเลี้ยงมาก ใหญ่มากดูสิทุกคน แต่ละตัวเป็นไง Big Jumbo สวยไหม สวยมาก นะครับ สวยมากนะครับ ใครที่เข้ารับชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจในการไลฟ์ให้หน่อยนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าแค่รับชมก็ดีใจแล้ว สวัสดีพี่พีรพงศ์ครับ สวัสดีครับ สวยมากขอบคุณมากๆครับ เนี่ยฮะ โอ้โห งดงามจริงเชียวกับ Big Jumbo Giant Lion Head นะครับ นี่ หลังกริบกริบ หลังกริบกริบ นะฮะ ใบหางหนา สันหลังหนามาก ดู ดู เนี่ย กริบมาก สวยมาก หน้าเขี้ยวเด้ง วุ้นหน้าขาว เนี่ย สุดติ่งกระดิ่งแมวบอกเลย สุดติ่งกระดิ่งแมว ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ครับ สวยมาก สวยมาก โอ้โห แต่ละตัวสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆครับทุกคน สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆ นี่ เป็นไง สวยมาก วุ้นเขี้ยวขาว หลังสะพาน อย่างนี้ หน้าตาดีขนาดนี้ทุกคนดูสิ น่ารักน่าเลี้ยงไหม น่ารักน่าเลี้ยงมากเลยนะครับ สวยมาก ดูสิ อ้วนกลมปุ๊กลุกกันเลยทีเดียวสำหรับปลาสิงชุดนี้ครับผม นะครับ ผมนายมิ้วนะฮะ จัดโปรโมชั่นลดสนั่นเมืองนะครับ มีโปรโมชั่นจะส่งให้ถึงบ้านด้วยนะครับ นี่ปลาตัวนี้สวยๆนะครับ สมบูรณ์แบบทั้ง top view และ side view นะครับ เนี่ยฮะ โครงสร้างกริป นะครับตาแดง วุ้นเขี้ยวขาวปากแดงตาแดงเนี่ยนะ นี่นะ หลังกริปมาก หลังกริปมาก นะฮะเกล็ดเรียงทีละเอียดยิบ โครงสร้างสวยสวยมากๆครับสำหรับตัวนี้ฮะดูสิฮะโอ้โหงดงามมาก งดงามมากๆนะครับถูกใจตัวไหนแคปหน้าจอนะครับ add ไลน์เข้ามา 0803289859 นะครับทุกคน นี่ สวยไหม สวยมาก สวยมาก เนี่ยฮะตัวนี้โคตรสวยบอกเลยว่าสวยมากๆครับสวยมากๆเนี่ยเขี้ยวเด้งๆอย่างเงี้ยเห็นนะวุ้นแน่นๆอย่างเงี้ยทุกคนสวยมากเลยทีเดียว เนี่ยฮะ สวยมากเลยทีเดียว โอ้โห ขอดู top view top view เดี๋ยวขออนุญาต add ไลน์มานะฮะ 0803289859 นะครับ นะฮะอย่างนี้ได้ไหม หนาๆอย่างนี้ได้ไหม หนาๆอย่างนี้ได้ไหม หนาๆสวยมากขอบคุณคุณพานุวัฒน์ครับขอบคุณคุณพานุวัฒน์ครับเนี่ยฮะ นะครับไปกันที่สิงห์ดำตามิดเนาะ สิงห์ดำตามิดนี่ นี่ สวยๆอย่างงี้ดูสิกริปมากเขาบอกสิงห์ดำตามิดไซส์ใหญ่ไม่ต้องหาถูกสิงห์ดำตามิดสวยๆไม่ต้องหานาทีนี้แวะมาที่ปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆได้เลยมีให้เลือกเยอะมาก หรือโทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาที่ 0803289859 ได้เลยนะครับ 0803289859 นะครับโอ้โหโครงสร้างใหญ่ด้วยนะ สิงห์ดำตามิดน้อยตัวนะที่เจอโครงสร้างใหญ่นะทุกคน น้อยตัวที่จะเจอปลาโครงสร้างใหญ่ๆอย่างเงี้ยดูสิใบหางหนามาก สวยมาก สวยมากดูสิฮะโอ้โห โอ้แรงเยอะมาก แรงเยอะมาก ดูสิกริป กริป สวยมาก โอ้โหสวยมากดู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  แรงเยอะมาก แรงเยอะมากอ่ะ นี่ ใบหางใหญ่โครงสร้างหนาคุณภาพความดำดีเลิศ ดูดูดุดันดุดันไม่เกรงใจใคร สวยมาก ดูดูฮะไม่ยอมไม่ยอมฮะ นี่ดูสิฮะสวยมาก สวยมาก รายละเอียดปลาดีมากทุกคน ใบหางใหญ่ ชัดเจนมากๆนะครับ ขออนุญาตโชว์ฮอลันดาสักหน่อย ฮอลันดาสวยๆเลย จัดพิเศษให้ FC Perfect Koi Farm นะครับ ใครที่เข้ามารับชมนะฮะครั้งแรกฝากกด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับ นี่ฮะ ช่องทางความสุขความบันเทิงสำหรับคนที่รักปลาทองและปลาคาร์ฟครับผม สวยมาก เห็นไหมสวยมาก Limited Edition นะครับนาทีนี้ต้องแวะมาแล้วนะครับ พรุ่งนี้ใครว่างเรียนเชิญ แวะมาที่ปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆและ Perfect Koi Farm ได้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นตู้โชว์นะครับ ต้องบอกกล่าวทุกท่านอย่างนี้นะฮะ ปกติเรื่องปลาเกิดปลาขนาดนี้เลี้ยงตู้นี้ไม่ได้นะ อันนี้เป็นตู้สำหรับการ LIVE เนาะ โชว์ LIVE เนาะ นี่ สวยๆ อย่างนี้ดูสิ top high quality ฮอลันดา goldfish นี่อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว หัวแดงนะครับ ขาวดำแดง สวยมาก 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 ดูหัว หายากมากเลยฮะทุกคน ถูกใจแคปหน้าจอ inbox มานะครับ ทักไลน์ add มาได้เลยหรือ add ไลน์เข้ามา 080 328 9859 นะครับทุกคน หรือพรุ่งนี้ใครว่างก็เรียนเชิญแวะมาเที่ยวแวะมาชมปลาสวยๆอย่างนี้ครับทุกคนนะฮะแวะมาชมปลาสวยๆอย่างนี้ครับทุกคนได้ที่ปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆและ Perfect Koi Farm ได้เลยนะครับ ถูกใจตัวไหนนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลย เรามีบริการจัดส่งปลาได้ทั่วประเทศนะครับกรุงเทพและปริมณฑลจัดส่งได้ถึงบ้านนะครับครบวงจรกันจริงเชียวนะครับ สวยมาก สวยมาก โอ้โห สวยมาก นี่นะสุดติ่งกระดิ่งแมวกันเลยทีเดียว สุดติ่งกระดิ่งแมวกันเลยทีเดียว ขออนุญาต set up กล้องสักครู่นะฮะเรามีปลาทองให้ทุกท่านเลือกรับชมกันเยอะมากนะครับทุกคน ทุกคนดูนะ นี่นะคืออควาเรียมปลาทองของเราดูซิมีปลาเยอะมากนะครับ มีปลาเยอะมากดูซิสวยๆน่ารักน่าเลี้ยงทั้งนั้นเลยดูซินะครับ นี่ยังมีปลาคาร์ฟด้วยนะครับบ่อนี้เป็นโคกูจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับ ราคาปกติ 100 บาท วันนี้ซื้อ 10 ตัวขึ้นไป ลดราคาเหลือเพียงตัวละ 500 บาท ลดราคาเหลือเพียงตัวละ 500 บาทแค่นั้นเองนะครับโคกูจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับโคกูจากซาไกฟิชฟาร์มลดราคา 10 ตัวขึ้นไป ลดราคาเหลือตัวละ 500 บาทนะครับ แค่นั้นยังไม่พอเรายังมีบริการรับสร้างบ่อปลา รับ renovate บ้าน รับตกแต่งบ้านนะครับ ครบวงจรในเรื่องของงานก่อสร้างนะครับ และไม่พอเรายังมีโชว์รูมขนาดใหญ่ นี่ อาหารปลาที่ดีที่สุดนะครับทั้งปลาทองและปลาคาร์ฟอุปกรณ์เลี้ยงปลาที่ดีที่สุดสแกนมาให้แล้ว ต้นไม้ตกแต่งตู้น่ารักน่าเลี้ยงอย่างนี้ดูสิ เอาไปใส่ตู้ปลาดูสิ เนี่ย น่ารักไหม คัดสรรมาให้หมดฮะเนี่ยฮะดูน่ารักไหม นี่ยังมีให้เลือกอีกเยอะ นะฮะนี่ เนี่ยฮะ นะครับสวยๆอย่างนี้เอาไปตกแต่งตู้ปลาประดับประดานะครับชุดนี้ตู้ปลา1,000 กว่าบาทเอาไปเริ่มต้นเลี้ยงกันนะฮะนี่ตู้ปลาหลากหลายใบอุปกรณ์เลี้ยงปลาปั๊มนงปั๊มน้ำอาหารปลาเยอะแยะมากมายเห็นไหมเมื่อวานใครได้ดู LIVE บ้างเห็นไหมตู้ปลาเราขายออกกันทุกวันหมดแล้ว เนี่ยเหลือแค่เนี้ย นะฮะแต่ต้นสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเข้าอีกนะครับเพราะเราคือโรงงานผลิตตู้ปลา MG ตู้ปลานะครับ4ใบนี้1 2 3 4มีโปรโมชั่นนะครับราคาปกติ 19,900 บาทนาทีนี้ไม่ขายขายเพียง 16,900 บาทเอาส่วนลดไปเลย 3,000 บาทนะฮะส่วนลดไปเลย 3,000 บาทไม่พอนะครับแถมค่าจัดส่งบริการจัดส่งติดตั้งกรุงเทพและปริมณฑล 2,000 บาทนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลแถมจะส่งติดตั้ง 2,000 บาทไม่พอปั๊มน้ำวัสดุกรองนู่นนี่นั่นอีก 2,000 บาทรวมเป็น 4,000 บาทแล้วนะของแถมนะรวมเป็น 4,000 บาทแล้วนะไม่พอนะฮะเอาคูปอง ไปซื้อปลาหน้าฟาร์มอีก 3,000 บาทของแถม 3,000 บาท 6,000 บาทเดี๋ยวนะ 7,000 บาทแล้วเฉพาะของแถม 7,000 บาทแล้วนะฮะยังไม่รวมส่วนลดอีก 3,000 บาทของนะฮะฉะนั้นส่วนต่าง 10,000 บาท ฟรีๆเมื่อซื้อปลานี่เมื่อซื้อตู้ปลานี่ เนี่ยฮะ4ใบนี้เอาใบไหนก็ได้เอาไปเลยนะฮะของแถมลดกระจุยกระจายนะครับใครที่ว่างเรียนเชิญนะครับพรุ่งนี้สัปดาห์หน้านะครับแวะมาเที่ยวแวะมาชมปลาทองปลาคาร์ฟสวยๆได้ที่นี่ Perfect Koi Farm และปลาสวยนะจ๊ะกิ๊วๆอยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า78นะครับทุกคนเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาปิดให้บริการวันจันทร์วันเดียวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่ 0803289859 วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขออนุญาตลาไปก่อนและพบเจอกันใหม่ LIVE หน้าฝากกด subscribe ที่นี่ด้วย Perfect Koi Farm สวัสดีนะครับทุกคน บ๊ายบาย ฝาก TikTok Perfect Koi Farm ด้วยนะครับขอบคุณครับ